วิธีการ Export เสียงให้เป็นไฟล์ Audio นะครับ ให้เพื่อนๆ คลิกไปที่ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เป็น beat นะครับ คลิก dropdown หนึ่งครั้งนะครับ เลือกเป็น use call type แบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงข้างบนตรงนี้นะครับ แท็บสีฟ้าตรงนี้ครับ เพื่อนๆ คลิกเป็นรูปมือแล้วก็ คลิกซ้ายค้างไว้นะครับ แล้วก็ ลากนะครับมาจนสุดฝั่งนี้นะครับ หรือว่าให้ลากมาตรงที่เราต้องการให้เริ่มต้นนะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะลากมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันที่สองครับ ให้เพื่อนๆลากไป ให้สุดจนจบเพลงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆไปที่ ไฟล์ข้างบนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ Export นะครับ แล้วก็ เลือกไปที่ Audio Mixdown คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกชื่อ นะครับ เราจะเอาชื่ออะไรนะครับนี้ผม จะใช้ชื่อเป็นเพลง หนึ่ง แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตัว path ตรงนี้ก็เราจะเก็บ ไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ คลิก หนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วผมเก็บไว้ที่ Desktop นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมาที่ตัว Song Project นะครับ โฟลเดอร์ที่ชื่อ Song Project สี่ห้า แบบนี้นะครับ เป็นเพลงหนึ่งก็กดเซฟไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วตรง format ไฟล์ตรงนี้เลือกเป็น WAV นะครับ อันแรกนะครับ จะได้ไฟล์ที่เราจะสามารถนำไปทำการ mastering ต่อได้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เลือกเป็น ยี่สิบสี่ บิตนะครับ แล้วก็ช่องตรงนี้เลือกเป็น สี่สิบแปด หรือ เก้าสิบหก ก็ได้นะครับ ตรงนี้ผมจะเลือกเป็นเป็น เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดไปที่ Export ตรงนี้นะครับ หนึ่งครั้งกดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดปิดไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็กดไปที่ไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็กด เซฟหนึ่งครั้งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดโปรแกรม Cubase ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆไป ที่ Song Project นะครับ ที่เราเก็บไฟล์ดูเอาไว้ไปที่ สี่ห้า ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น ไฟล์ที่เรา export ออกมาเมื่อสักครู่ครับ เป็นไฟล์ชื่อเพลงหนึ่ง แล้วก็เป็นไฟล์ WAV แบบนี้นะครับ เพื่อนๆดับเบิลคลิก เข้าไปนะครับ เพื่อฟังเสียงนะครับ สิสู้จังใด มีแต่หัวใจเต้นตุเต้นตุ้ม หัวสักลงลุ่มปานไกลหลุดสุ่มบ่มีทางไป บ่ทันตั้งหลักมันคือเจ็บคักแค่นอบ่ใครเมื่อคนที่ว่าคักหลายไปมีผู้ใหม่ทำใจอ้ายพัง สิเฮ็ดจังใด ให้ใจของเจ้าคืนมา ห้องให้นำหากะบ่เห็นว่าสิมีทางใด ให้น้องคนดีเจ้าคนนี้ที่อายฮักหลาย กลับมาหามาฮักอายคือสิเป็นไป บ่ได้เล่าลา